สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้หมูเด้งจะสอนคำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆให้ทุกคนในคลิปสั้นๆนี้นะครับ อยากสอนให้ผู้ชม พูดภาษาจีน คำง่ายๆ ได้นะครับ ก็คือเวลาเที่ยวจีนอ่ะศัพท์พวกนี้มันจำเป็นต้องใช้นะครับ สมมติคำแรกก็คือ 扫码扫码นะครับคำว่า扫码มันก็แปลว่าสแกนนะครับ ก็คือใช้โทรศัพท์สแกน QR code นะครับ สแกนนะครับ คือเพราะว่าตอนนี้ประเทศจีนอ่ะเขาจ่ายเงินอ่ะก็คือแบบไม่ต้องพกเงินสดเป็น100%ได้เลยครับ คือสำหรับตัวเป็นคนจีนเองอ่ะเวลาจ่ายเงินอ่ะให้เงินอ่ะเขาไม่ ให้เงินสด ก็คือให้เงินสดก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่คือสแกนจ่ายนะครับ ก็คือ คำแรกก็คือ 扫码นะครับ扫码นะครับ扫码扫码ก็คือสแกนนะครับ แล้วถัดไปก็คือคำที่สองคำที่สองนะครับ支付หลายๆคนอาจจะไม่แปลกหน้ากับคำว่า支付นะครับ支付คำว่า支付แปลว่าจ่ายนะครับ จ่ายนะครับ จ่ายนะครับ支付ครับ งั้นสองคำนี้เรียงกันมา มันก็แปลว่า สแกนจ่ายนะครับ扫码支付扫码支付นะครับ扫码支付ก็คือ สแกนจ่ายนะครับ สแกนจ่ายนะครับ扫码支付แล้ว คำถัดไปที่จะสอนทุกคนก็คือ支付宝支付宝นะครับ支付宝ซึ่งประเทศไทยที่พูดว่า Alipay นะครับ支付宝นะครับ支付宝ก็คือ Alipay นะครับ支付宝แล้วคำถัดไปก็คือ นั่นแหละ ถ้าหลายๆคน เวลาเจอคนจีน ในไทยก็คือโดยเฉพาะพวกร้านเซเว่นหรืออยู่เซ็นทรัลเวิลด์ห้างที่ใหญ่ๆที่มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะนะครับ ก็จะมีคำว่า微信นะครับ微信微信微信ก็คือ WeChat นะครับ ไม่เพียงแต่จ่ายเงินได้นะครับ ก็คือแอปที่คุย นั่นแหละครับ ก็คือแอปที่คนจีนชอบใช้นะครับ ก็คือ微信นะครับ แล้วก็จ่ายเงินได้นะครับ微信นะครับ ส่วนคำว่า微信支付ก็คือ จ่าย WeChat Pay นะครับ微信支付微信支付นะครับ ส่วนคำว่า 支付宝扫码ก็คือ支付宝扫码支付支付宝扫码支付ก็คือ Alipay สแกนจ่ายเงินนะครับ Alipay สแกนจ่ายเงินนะครับ คำศัพท์พวกนี้มันก็ ไม่ยากเลยนะครับทุกคนพอมาเรียงเรียงกันก็เข้าใจได้นะครับก็คือ微信支付扫码支付支付宝支付宝扫码支付นะครับคำพวกนี้ไม่เห็นยากเลยนะครับนั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้ของหมูเด้งนะครับถ้าทุกคนยังอยาก เรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับชีวิตหรือคำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆสามารถมาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาใส่นะครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อสนับสนุนหมูเด้งนะครับขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ